วันนี้มีรถแทรกเตอร์สวยๆเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้ B สองสี่สี่ศูนย์ ตัว S นะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้าสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยากได้รถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ สภาพน้องสวยมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะเพลาปั่น พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้หน้าไมล์เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงการทำงานเท่านั้น ไมล์น้อยไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์จริงเลยนะคะสำหรับตัวนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย สภาพน้องสวยสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ ระบบการทำงานใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ยางสวยหมดเลยทั้งสี่เส้นเบาะหลังคาสวยมาเลยนะคะ แบบคันนี้นะคะจากโรงงานมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Indirect Injection สาม สูบ สี่ จังหวะสูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะสำหรับตัวนี้ตัวเปล่านะคะ ราคาตัวเปล่าจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเสริมเพิ่มเติมทักมาพูดคุยกันหลังไมค์นะคะ หรือว่าอยากได้บุ้งกีตักทางร้านเราก็สามารถจัดการให้ได้นะคะสำหรับตัวนี้ตัวเปล่า สองหกแปด นะคะ สนใจทักหาน้ำตาลได้เลยค่ะ วรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ